พาสต้าที่ร้านจะเป็นพาสต้าเส้นสดค่ะ หมดเลย เชฟเอียนเขาเปิดคลาสสอนพอดี ก็เลยไปลงคอร์สเรียนเพิ่มเติม แล้วก็เลยมาทำลงที่ร้านปรากฏว่ายอดขายอาหารเยอะกว่ากาแฟ สวัสดีค่ะ บิวค่ะ เป็นเจ้าของร้าน All Good Homemade Pasta ค่ะ เริ่มแรกเลยก็คือเปิดเป็นคาเฟ่อะค่ะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ย request ว่ามีข้าวไหม มีอาหารไหม ทีนี้เนี่ยเราก็เลยคิดกันว่าเราจะเอาเมนูอะไรมาลงที่ร้านดี ก็เลยคิดกันว่าโอเคเอาพาสต้านี่แหละ เพราะว่าชอบด้วย แต่ทีนี้เนี่ยพาสต้าที่ที่ชอบทานเนี่ยมันจะเป็นพาสต้าเส้นสด ประจวบเหมาะกับที่เชฟเอียนเขาเปิดคลาสสอนพอดี ก็เลยไปลงคอร์สเรียนเพิ่มเติม แล้วก็เลยมาทำลงที่ร้านปรากฏว่ายอดขายอาหารเยอะกว่ากาแฟ ก็เลยจะขายแบบพาสต้าจริงจัง สไตล์ร้านเนี่ยตอนที่มาเช่าบ้านมันจะเป็นบ้านเก่า แต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นอู่ซ่อมรถมอไซค์พอมาเห็นสภาพบ้านก็รู้สึกว่ามันไปได้สามารถตกแต่งแบบสไตล์เก่าๆ สไตล์แบบ homey homey ได้ค่ะ ก็เลยตกแต่งร้านเป็นสไตล์ homey homey แทนสำหรับเดือนตุลาที่ผ่านมานะคะ จะเป็นธีมฮาโลวีน แต่ว่าฮาโลวีนเนี่ยเราจะตกแต่งไปถึงช่วงลอยกระทง ช่วงเดือนต้นธันวาเป็นต้นไปเนี่ยทางร้านเราจะแต่งเป็นธีมคริสต์มาสใช่ ก็จะจัดเต็มมากๆกว่าฮาโลวีนแน่นอน ก็จะมีเมนูที่จะรอเซอร์ไพรส์ลูกค้าในเดือนธันวาด้วยค่ะ เมนูที่ขายดีก็จะเป็นมีซุปทรัฟเฟิลค่ะ แล้วก็จะมีพาสต้า จริงๆพาสต้าจะมีซอสทรัฟเฟิลก็ขายดี แต่ว่าทรัฟเฟิลมันจะชนกัน ก็เลยทำเป็นซอสต้มยำ ต้มยำก็ขายดีค่ะ จะไม่เผ็ดมาก แล้วก็จะหอมตัวเครื่องเทศมากๆ แล้วก็จะมีข้าวสเต็ก ombre ค่ะ จะเป็นเนื้อ เอ ยู ค่ะ เอามา sear แล้วก็ข้าวเนี่ยจะเป็นข้าวผัดกับตัวมันเนื้อเลย แล้วก็จะมีซีซ่าสลัดด้วยค่ะ ที่ที่ขายดีนะคะ พาสต้าที่ร้านจะเป็นพาสต้าเส้นสดค่ะ หมดเลย ก็ texture มันจะต่างจากเส้นสำเร็จทั่วไปค่ะ มันก็จะหนึบๆกว่า มีความ al dente นิดๆ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่ชอบ al dente ก็สามารถแจ้งที่ร้านได้ค่ะ ซีซ่าสลัดเนี่ยจะเป็นผักคอสค่ะ มาคลุกกับซอสของที่ร้านเอง แล้วก็เบเกอรี่ที่ร้านจะทำเองหมดเลยค่ะ ขนมปังที่โรยด้านหน้าที่เป็นขนมปังกรอบๆเนี่ยก็อบเองค่ะ แล้วก็ของเราเนี่ยจะขูดชีสให้ลูกค้าเยอะหน่อย เพราะว่าส่วนตัวจะชอบทานซีซ่าสลัดที่แบบใส่ชีสเยอะๆ มันจะได้นัวๆ ก็คือเครื่องดื่มที่ร้านก็จะมีแบบว่าหลากหลายนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นผลไม้โซดา แล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยจะมี happy hour สำหรับลูกค้าที่สั่งไวน์ทานด้วย ที่ร้านก็จะมีทั้ง red wine white wine แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ สามารถแบบว่ามาทานพาสต้าสังสรรค์กันจิบเบาๆก็ได้ค่ะ เวลาเปิดปิดนะคะ ก็จะเปิดเที่ยงค่ะ ปิดสองทุ่ม แต่ว่าครัวนี้จะปิดประมาณทุ่มกว่าๆแล้วก็ลูกค้าที่จะเข้ามาทานนะคะ ก็ส่วนมากจะจองเข้ามา walk in ก็มีบ้าง แต่ว่ากลัวว่าที่นั่งจะไม่พอ ใช่ค่ะ เพราะว่าที่นั่งค่อนข้างจะมีจำกัดที่ร้านจะมีแค่ประมาณ สิบ โต๊ะ แต่ว่าปีหน้าเราจะขยายเป็นมีบาร์พิซซ่าด้วยค่ะ ก็จะเป็นโปรเจกต์ของปีหน้า พิกัดก็จะอยู่หลังโรงพยาบาลราชพฤกษ์ค่ะ เจอโรงพยาบาลราชพฤกษ์ปุ๊บชิดซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายก่อนถึงปตทค่ะ แล้วก็อยู่ซอยแรกเลย จะเป็นประตูสีเขียว จะมีเพจ All Good Homemade Pasta ค่ะ แล้วก็ TikTok สามารถเข้าไปที่ Hashtag All Good Homemade Pasta ได้เลย ก็จะทำช่อง TikTok ด้วย แล้วก็มีสามารถจองได้ที่ ไลน์ at all good cafe ก็รอติดตามโปรเจกต์ของเราเรื่อยๆ ได้เลย ถ้าถ้า add ไลน์เข้ามาเนี่ยจะมีการส่งข่าวสารให้ลูกค้าทราบตลอดว่าเดือนนี้มีอะไรมีอะไร เพราะว่าแต่ละเดือนเนี่ยจะมีเมนู special ที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นฮาโลวีนที่ผ่านมาก็จะมีซุปฟักทอง แล้วก็จะมีเนื้อหนึ่งวิอะค่ะ แล้วเดือนต่อไปคริสต์มาสอะไรเงี้ยก็จะเป็นเมนู special มาแต่ละเดือน